โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดให้มีการส่งมอบใบงานเอกสารประกอบการเรียน และทำแบบสำรวจความยินยอมในการให้นักเรียนฉีดวัคซีนสำหรับเด็กที่มีอายุ 5 ถึง 11 ปีครับ เมื่อเช้าวันที่ 12 มกราคม 2565 นางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันจัดส่งมอบใบงาน ชุดที่ 3 เอกสารประกอบการเรียน ค่าอาหารกลางวันให้กับผู้ปกครองนักเรียน หลังจากโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดการเรียนแบบ on hand หลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงอย่างไม่นิ่ง โดยทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการแจกใบงานและนมโรงเรียนในครั้งนี้ ภายใต้มาตรการป้องกันด้านสาธารณสุขในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด มีการตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ในการสวมหน้ากากอนามัย และจุดบริการแอลกอฮอล์ล้างมือ การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล รวมทั้งมาตรการป้องกันโควิด -19 ของคณะครู ด้วยการทำฉากกั้นป้องกันสารคัดหลั่งจากการพูดคุยกันระหว่างคณะครู และผู้ปกครอง โดยนางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ผู้ปกครอง ด้วยเหตุที่โรงเรียนต้องมีการเปิดเรียนแบบ on hand ซึ่งคณะครูได้จัดชุดแบบเรียนออกเป็นชุดๆเพื่อให้ง่ายต่อการแจกจ่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียน โดยนางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวกับผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าว่า หลังจากที่คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้มีการออกประกาศเรื่อง การกำหนดรูปแบบการเรียนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีในภาคเรียนที่ 2/2564 โดยกำหนดรูปแบบการเรียนแบบ on hand คือการ เรียนแบบนำเอกสารแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปดำเนินการทำที่บ้าน และกำหนดส่งใบงานให้กับโรงเรียน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งพบว่าในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงยังมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จึงจัดเปิดการเรียนในภาคเรียนที่ 2/2564 แบบ on hand ไปก่อน โดยทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้สนองนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี โดยการเปิดเรียนแบบ on hand โดยกำหนดให้ผู้ปกครองนักเรียนมารับใบงานเอกสารประกอบการเรียน เพื่อนำไปทำที่บ้าน แล้วนำกลับ มาให้โรงเรียน โดยจะควบคู่กับการสอนแบบออนไลน์ โดยจะมีการถ่ายทอดสดการเรียนในห้องเรียนสำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ต และจะมีการส่งคณะครูลงตรวจเยี่ยมนักเรียนตามบ้าน เพื่อติดตามการเรียนของนักเรียน เพื่อให้การเรียนของนักเรียนไม่หยุดนิ่งนั่นเอง โดยนางสาวสิริพรกองแก้วผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้คอยอำนวยความสะดวก พร้อมพูดคุยกับผู้ปกครองที่มารับใบงานในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด พร้อมกันนี้ทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรียังได้มีการสำรวจนักเรียนที่มีอายุ 5 ถึง 11 ปี ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 โดยภาครัฐได้กำหนดว่าจะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองของนักเรียน ซึ่งในช่วงอายุดังกล่าว มีนักเรียนของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี แจ้งความประสงค์ฉีดวัคซีนแล้วจำนวน 167 คน ส่วนการฉีดวัคซีนของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วประกอบด้วย นักเรียนที่มีอายุ 12-18 ปีจำนวนทั้งสิ้น 191 คน เข้ารับการฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว 191 คน ส่วนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีจำนวนทั้งสิ้น 43 คน ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วทุกคนครับ
ฉีดวัคซีนหรือยัง ฉีดแล้วนะคะ2เข็ม แล้วป.1 ล่ะคะ อนุบาล 3แจ้งความประสงค์มารับฉีดวัคซีนไหม แจ้งให้ฉีดใช่ไหมคะ นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเด็กอายุ 5-11 ปีเขาจะให้ฉีดวัคซีนนะคะ ก็เดี๋ยวเข็ม 1 แล้วก็จะเป็นเข็ม 2 ส่วนผู้ปกครองฉีดหรือยังคะ ฉีดแล้ว2เข็ม 2 เข็ม แล้วจะไปบูสต์เข็ม 3ไหมคะ ไปก็ walk in ได้เลยนะคะที่โลตัสนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะ ขอบคุณมากๆ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ